สวัสดีค่ะท่านผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่KoolKaset Today กับคลินิกพืชครูเกษตรค่ะ วันนี้นะคะจะขอพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ ความเป็นพิษของสารเคมีที่ใช้ในการกำจัดศัตรูพืชกันค่ะ วันนี้เราพูดถึงเรื่องสุขภาพกันนะปัญหาสุขภาพที่สำคัญนะคะก็คืออันตรายจากการใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเนื่องจากเกษตรกรนะคะส่วนใหญ่ใช้สารเคมีกำจัดศัตรูพืชเป็นอย่างแพร่หลายนะคะ เพื่อว่าเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรกันบ้างแล้วก็มีเกษตรกรส่วนใหญ่ที่มีพฤติกรรมการใช้สารเคมีที่ไม่ถูกต้องนะคะทำให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพทั้งเฉียบพลันและเรื้อรังนะคะอาการแสดงเฉียบพลันนั้นมีตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงรุนแรงถึงแก่ชีวิตเลยทีเดียวซึ่งขึ้นอยู่กับระดับความเข้มข้นความเป็นพิษและปริมาณที่ได้รับนั่นเองค่ะที่เรามาดูความเป็นพิษของสารกำจัดศัตรูพืชชนิดต่างๆกันบ้างดีกว่า มาดูในกลุ่มของสารออร์กาโนฟอสเฟตนะคะมีฤทธิ์ขัดขวางการทำงานของระบบประสาทส่วนกลางและก็ประสาทรอบนอกสารคาร์บาเมตนะคะในกลุ่มนี้จะมีการออกฤทธิ์คล้ายคลึงกับสารออร์กาโนฟอสเฟตแต่มีความเป็นพิษน้อยกว่าสารออร์กาโนคลอรีนนะคะสารกลุ่มนี้จะถูกดูดซึมที่ผิวหนังเมื่อได้รับมากๆจะทำให้ระบบประสาทส่วนกลางถูกขัดขวางและพบอาการกล้ามเนื้ออ่อนแรงค่ะกลุ่มสารไพรีทอยนะคะเป็นสารที่มีความไวทางชีวภาพค่อนข้างสูงและใช้แบบเจือจางสารกลุ่มนี้นะคะจะถูกกำจัดออกจากร่างกายไม่ถูกสะสมอยู่ในร่างกายจะนำได้มากสุดก็คือพบอาการชานั่นเอง มาดูสารกำจัดวัชพืชกันบ้างค่ะเช่นสารพาราควอตนะคะที่ออกฤทธิ์เร็วและจะเสื่อมฤทธิ์ทันทีเมื่อตกถึงพื้นดินสารนี้จะละลายน้ำและแอลกอฮอล์ได้ดีไม่มีสีมีกลิ่นอ่อนเท่านั้นค่ะ ส่วนสารเคมีกำจัดหนูนะคะเช่นซิงค์ฟอสไฟด์มีความเป็นพิษค่อนข้างมากเมื่อถูกน้ำและกรดในกระเพาะอาหารเนี่ยจะเกิดปฏิกิริยาได้ก๊าซพิษฟอสฟีนจะทำลายเซลล์ในกระเพาะค่ะ ส่วนสุดท้ายจะเป็นสารไทโอคาร์บาเมตนะคะเป็นสารกลุ่มรักษาโรคพืชลักษณะอาการเกิดขึ้นมีลักษณะเหมือนไพเรทอยนะคะทางเดินหายใจพบอาการคอแห้งแล้วก็แสบจมูกไอค่ะทีนี้เรามาดูกันว่าความเป็นพิษของสารเคมีกำจัดศัตรูพืชที่ต้องเฝ้าระวัง12ชนิดนะคะ มาดูกัน 1. อัลดิคาร์บ 2. บาซิดิน S 3. คาร์โบฟูราน 4. ไตรโคโตฟอส 5. EPN 6. อีโทโปรฟอส 7. โฟมิทาเนต 8. เมทิดาไทออน 9. เมโทมิล 10. ออกซามิล 11. เอนโดซัลแฟน 12. พาราไทออนเมทิล และยังมีกลุ่มสารอื่นๆอีกมากมายนะคะที่ปัจจุบันได้ถูกอัปเดตว่าห้ามใช้นะคะเนื่องจากว่ามีพิษค่อนข้างร้ายแรงนะคะต่อผู้ใช้นั่นเอง วันนี้ คลินิกพืชครูเกษตรก็ได้นำมาอัปเดตแก่ผู้ชมบางส่วนนะคะส่วนสารเคมีกำจัดศัตรูพืชแต่ละชนิดนะคะก็จะเห็นได้ว่ามีความเป็นพิษที่แตกต่างกันดังนั้นจึงจำเป็นจะต้องทราบข้อมูลคุณสมบัติความเป็นพิษทั้งพิษเฉียบพลันพิษเรื้อรังที่มีผลต่อร่างกายเพื่อให้พวกเรานะคะสามารถใช้สารเคมีได้อย่างถูกต้องปลอดภัยต่อสุขภาพร่างกายของเราเองด้วยค่ะ หากเพื่อนเกษตรกรท่านใดสนใจต้องการปรึกษาเรื่องสารเคมีกำจัดศัตรูพืชนะคะวิธีการใช้และการป้องกันอย่างถูกต้องสามารถคอมเมนต์หรือทักเข้ามาได้ที่คลินิกพืชเกษตรได้เลยค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ความรู้ดีแบบนี้ให้คนที่คุณรักด้วยนะคะกด subscribe เป็นกำลังใจให้ทีมงานของคลินิกพืชเกษตรด้วยค่ะและพบกันใหม่ EP หน้านะคะสวัสดีค่ะ